สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางทีมงานที่ดินนครนายกนะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะพาคุณลูกค้าทุกท่านแฟนเพจทุกคนและคนที่กำลังสนใจมองหาที่ดินนครนายกอยู่นะครับ ที่ดินวันนี้นะทีมงานเรามีที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งเชื่อว่าอาจจะถูกใจหลาย ๆ คนเลย เพราะว่าที่ดินนี้มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นถนน คลอง ที่ดินล้อมรั้วสวนนะครับ แล้วก็วิวเขาแล้วก็แหล่งชุมชนนะครับสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดที่ดินกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา จะได้มีผลงานสร้างสรรค์ออกมาให้พวกคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับตำหนิติเตียนเข้ามาเป็นข้อแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ ที่ดินที่ผมนำเสนอคือแปลงด้านนี้เลยทางซ้ายมือผม นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นเนื้อที่ขนาดเป็นโฉนด2แปลงนะครับ เป็นโฉนด2แปลง แล้วก็เป็นเนื้อที่ขนาด รวมๆกันแล้วเนี่ย3งาน กับอีก50ตารางวาโดยประมาณนะครับ เนื้อที่ขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่อมารังวัดด้วยแผนที่แล้วเจ้าของก็แจ้งว่า มีที่ดินงอก ผมรวมๆแล้วประมาณสักเพิ่มมาอีกประมาณ1งานนะครับ ประมาณ1ไร่กับอีก50ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 11 ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ตั้งอยู่บริเวณ ทางเข้าโรงเรียนในร้อยจปรนะครับ ทางเข้าโรงเรียนในร้อยจปร เมื่อมาถึงที่ดินแปลงนี้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้าจะมีน้ำแล้ว มันเป็นคลองนะครับเพราะเป็นถนนติดคลองถนนสาธารณะติดคลอง เป็นเขาเรียกคลองเรือนะครับคลองเรือ แล้วก็หน้ากว้างติดที่ดินเนี่ยหน้ากว้างติดถนนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะมันจะเฉียงเฉียงนิดนึงด้านหน้านะครับ เฉียงนิดนึงประมาณสัก22 เมตร แล้วลึกด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยประมาณ100กว่าเมตร แล้วก็ด้านหลังอีกประมาณ22 เมตร ตามแผนผังภาพถ่ายทางอากาศที่ผมพยายามนำเสนอตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ สาธารณูปโภคครบครันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ สวยงามมาก อยู่หน้าโรงเรียนนจปรเลย แล้วก็เป็นโซนที่มีวิวเขาล้อมรอบ เป็นแหล่งชุมชนและไม่แออัด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของที่ดิน ตามเข้ามาครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินถมแล้ว ล้อมรั้วไว้2ด้านก็คือด้านหน้าติดถนนกับด้านฝั่งนู้น นะครับ ผมลืมพูดไปข้อดีของที่ดินแปลงนี้คือด้านติดถนน2ด้านด้านนี้เป็นถนนสาธารณะ หน้ากว้าง6เมตรยาวตลอดแนวที่ดินเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีต้นมะม่วงนะครับอายุประมาณสัก 5-6 ปีนะครับล้อมรอบแนวที่ดินเลยเจ้าของปลูกไว้นะครับก็จะเป็นมะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้ หลากหลายชนิดมากเลยรวมแล้ว40ต้น แล้วก็จะมีต้นทุเรียนประมาณอายุประมาณสัก 5-6 ปีเนี่ยอีก1ต้น ก็จะมีการทำน้ำประปาไว้แล้วด้วยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของที่ดินเลยนะครับผมขอมุดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าแนวนี้คือแนวถนนนะแล้วก็มีต้นมะม่วงฝั่งนี้20ต้นฝั่งนู้นประมาณ20ต้นนะครับ เข้ามาก็จะมีโรงเรือนนะครับโรงเรือนของที่ดิน นะครับปลูกไว้ จะเห็นว่าที่ดินเนี่ยสูงเสมอถนนด้านหน้าแล้วนะครับมีความ ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถมไว้นานแล้วด้วยนะครับเห็นไหมมีการ แท้งน้ำขึ้นมานะครับใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ นี่ต้นทุเรียนที่ผมพูดถึง นี่ต้นทุเรียน นะครับต้นทุเรียนโอ้สวยงามมากนะครับ น่าจะได้ผลแล้วแหละต้นขนาดนี้นะครับ คราวนี้นี่คือแนวของที่ดินเลยนะจากหน้าที่ดินไปท้ายที่ดินตรงนี้ยาวประมาณ100กว่าเมตร ถามว่าตรงนี้กว้างไหมกว้างเพียงพอมากครับถ้าคิดไม่ออกนะเทียบประมาณสัก อาคารพาณิชย์สัก 5-6 คูหานั่นคือความกว้างของมัน นะเรามองบางคนอาจจะมองว่า20 กว่าเมตรเป็นขนาดไหนนี่แหละครับ มองถึงอาคารพาณิชย์ที่เรามองเห็นว่า 5-6 คูหานะครับนั่นคือความกว้างของที่ดินแปลงนี้นะ ความยาวก็100กว่าเมตรนะดูไปเรื่อยๆนะครับที่ดินประมาณนี้เลยนะครับมีสองข้างทางสองข้างที่ดินเนี่ย จะเป็น ต้นมะม่วงสลับกันไปนะครับ หลายสายพันธุ์มะม่วงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมีเพื่อนบ้านนะครับแต่ด้านนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีแต่ฝั่งด้านนี้คือเป็นถนนสาธารณะกว้าง6 เมตร ยาวตลอดแนวที่ดิน มันเกิดไอเดียอะไรรู้ไหมถ้าคุณซื้อที่ดินไปนี้คุณก็มาซอยย่อยได้ แบ่งสวยงามครับ20 คูณ 20 เมตรกำลังดีเลย นะครับ เดินมาเรื่อยๆจนถึงท้ายที่ดินแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ลักษณะของที่ดินก็คือสามารถมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับปลูกบ้าน ทำสวนที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ น้ำคลองด้านหน้าเนี่ยมีทั้งปีนะครับเป็นทั้งมีน้ำทั้งปี ก็ที่ดินจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ด้านท้ายที่ดินก็จะเปิดโล่งนะครับเป็นทุ่งนา จะเห็นว่าก็จะมีต้นมะม่วงสองข้างทางอย่างที่ผมบอกนะครับสองฝั่งของที่ดินเป็นแนวรั้วชัดเจนแล้วหลักเขตที่ดินมันมีชัดเจนนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการลุกล้ำหรืออะไรนะครับ นี่ก็จะแนวที่ดินครับโล่งกว้างนะ ผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะผมมีความรู้สึกว่ามันกว้างกว่าด้านหน้าหน่อยนึง นะครับถ้ามันดูโล่งกว่า นี่ท้ายที่ดิน จากหน้าที่ดินถนนตรงนั้นอะมาถึงตรงเนี้ย110 เมตรนะครับที่ผมใช้ ระบบ ใช้โทรศัพท์ในการวัดนะครับ ท้ายที่ดินก็เปิดโล่งก็ถามมีเพื่อนบ้านข้างเคียงถ้าดูจากภาพถ่ายอากาศแล้ว ยังมีเพื่อนบ้านข้างเคียง ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วครับถมกว่าที่ดินข้างเคียงถมกว่าที่ดินทั่วไป ประมาณ1 เมตร นะครับ เสาชัดเจนนะเสาหลักชัดเจนนะเสาหลักเขตที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ที่ดินแปลงนี้เปิดขายที่ 1,950,000 บาทพร้อมทุกค่าใช้จ่าย เนื้อที่โฉนดอาจจะเหลือแค่ประมาณ3งานกับ50 ตารางวา แต่พอมารังวัดจริงๆแล้วมันมีพื้นที่งอกตามที่เจ้าของบ้านว่าจริงๆนะครับผมว่าใช้คำประเมินว่า1 ไร่ 50 ตารางวามันมีเพิ่มมาอีกประมาณสัก1งาน นี่คือภาพจากด้านหลังที่ดินไปด้านหน้า แปลงนี้นะครับเป็นแปลงนึงที่น่าสนใจใครกำลังมองหาที่ดินสวนติดคลองวิวเขาแหล่งชุมชนทำเลดี นะครับ อากาศดีเพื่อนบ้านสงบ แปลงนี้เป็นแปลงนึงที่น่าสนใจ นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ